สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมกันชนรถนะครับ พอดีรถไปชนกระถางเข้านะครับ แล้วก็ตัวกันชนยุบเข้าไปข้างใน เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาลองซ่อมนะครับ โดยใช้น้ำร้อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาน้ำไปตั้งไฟนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ ต้มน้ำให้เดือดเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวกันชนเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกผสมนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้น้ำร้อนนะครับ ราดลงไปเพื่อที่จะดันตัวพลาสติกที่ยุบลงไปนี่ให้โป่งออกมานะครับ จะต้องถอดฝาหลังออกนะครับ ตัวนี้ถอดฝาหลังออกเพื่อที่จะได้แหย่มือเข้าไปดันได้นะครับ เมื่อน้ำร้อนแล้วนะครับ ก็เริ่มราดเลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนทำตามระวังน้ำร้อนลวกนะครับ ตอนนี้ราดไปเรื่อยๆนะครับ เราเอาน้ำร้อนราดเพื่อให้กันชนเกิดความร้อนนะครับ แล้วก็เกิดความนิ่ม แล้วเดี๋ยวเราจะใช้มือดันนะครับ นี่ลองดันดูก่อนนะครับ พอนิ่มแล้วดันออกมาได้นะครับ เพราะตอน ตอนที่ยังไม่นิ่มนี่จะแข็งนะครับ ดันไม่ออก ทีนี้ยังมีรอยยุบอยู่นะครับ ผมก็ราดน้ำร้อนเพิ่มนะครับ ราดน้ำร้อนเพิ่มแล้วเดี๋ยวเรา ลองดันอีกทีนะครับ อันนี้ใช้กระดาษทิชชู่รองนะครับ เพราะข้างในจะร้อนนะครับ ค่อยๆดันออกในจุดที่ยังยุบอยู่นะครับ จะปรับแต่งจุดไหนเราก็ราดน้ำร้อนไปเรื่อยๆนะครับ ราดให้มันนิ่มแล้วก็ใช้มือดันออกมานะครับ ซึ่งอาจจะได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าที่เดิมครับ กดให้ลงล็อกนะครับ จากที่ทดลองทำดูนะครับ ก็สามารถที่จะดันตัวกันชนที่ยุบเข้าไปออกมาได้นะครับ แต่ก็จะยังมีริ้วรอยอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ นี้น้ำที่เหลือครับผมราดไปเลยครับ ก็ยังเหลือริ้วรอยอยู่บ้างเล็กน้อยครับ ซึ่งตรงนี้ถ้า ซึ่งตรงนี้ถ้าเราไม่เอาไปซ่อมที่อู่นะครับ ทำแค่นี้เราก็พอใจแล้วก็ จบงานเท่านี้ครับ ซึ่งดูสภาพแล้วพอรับได้นะครับ อันนี้ดูเปรียบเทียบกับข้างขวานะครับ อันนี้ข้างซ้ายครับ ถือว่าผลเป็นที่น่าพอใจครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เจอปัญหาลักษณะนี้นะครับ และจะลองไปทำดูนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ นี่เป็นภาพเปรียบเทียบครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ